สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดวงการเงินในเดือนมิถุนา67เนี่ยนะเป็นอย่างไรนะครับแหมเริ่มต้นใบแรกเนี่ยนะไพ่ประจำตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยได้อัศวินเหรียญนะแหมเขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะที่ก่อร่างสร้างตัวมาพอสมควรเนี่ยมา แหมก็เรียกว่ามาประสบพบเจอกันเดือนนี้ก็บอกว่าแหมอยู่ตัวนะครับการเงินในอยู่ตัวไม่เดือดไม่ร้อนนะครับนะต่อให้คนที่ว่าเคยเดือดร้อนมายังไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวที่ผ่านมาเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยก็ยังพอได้หยิบได้จับเงินนะครับอ่ะไปดูไพ่ใบถัดไปเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องการทำอะไรบางอย่างนะสร้างอะไรบางอย่างเงินทองเริ่มได้หยิบได้จับนะเขาบอกว่างานเสร็จเงินมาเนี่ยแน่นอนชัดเจนนะครับ อุปสรรคที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าก็อาจได้เขาได้รับการแก้ไขคนอาจจะมาช่วยคุณนะหรือคุณเองอาจจะแบบเฮ้ยมีที่ปรึกษาที่ดีก็ผ่านพ้นในเรื่องการเงินไปได้ดีนะครับแม้เหมือนมีคนนะเอามีดมาตัด นะเชือกที่มัดคุณอยู่นะที่คุณอึดอัดนะดาบเดิบที่ล้อมรอบคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรคแล้วนะครับไปกันต่อนะไพ่7เหรียญนะพูดถึงอะไรจริงๆเนี่ยไพ่เหรียญขึ้นเยอะมากเลยนะครับถือว่าดีมากนะเขาบอกว่าเนี่ยคุณเองก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับดังนั้นเนี่ยนะอย่าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยสำหรับเดือนนี้นะหรือว่า เดือนถัดไปก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเป็นอย่างดีนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ